โอเค คลิปนี้นะครับ เราจะมาทำในส่วนของตัวการเปิดบัญชีตัว Google ใหม่นะครับ ก็คือ Google Ads ของเราเนี่ย ถ้าเกิดใช้งานนะครับ ไปถึงระยะหนึ่งเนี่ย แล้วเราไม่ได้ใช้ ตัว policy ของตัว Google Ads นะครับ มันจะแจ้งเตือนว่า ยกเลิกบัญชีโดยอัตโนมัติครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินในการจ่ายค่าโฆษณานะครับ หรือการเปิดแคมเปญใหม่ ไม่สามารถทำได้ครับผม อีกอย่างหนึ่งของตัว policy Google Ads เนี่ยจะแจ้งไว้ว่า จะยกเลิกบัญชีหากคุณไม่ได้ใช้งานในระยะเวลา 15 เดือนนะครับผม โอเค คลิปนี้เราจะมาทำวิธีการเปิดบัญชีนะครับ ตัวบัญชีเดิม ให้สามารถใช้งานได้ใหม่ครับ โอเค ไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของตัวหน้า Google Ads แล้วนะครับผม ก็จะเห็นว่าเราเปิดในส่วนของหน้า Policy อยู่นะครับตอนนี้ โอเค หน้า Policy นี้คือหน้าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม ตัวหน้า policy นี้คือหน้าตัว Google Ads นะครับ ที่อธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนการเปิดบัญชีจะเปิดยังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือบัญชีของเราไม่สามารถที่จะเปิดแคมเปญได้นะครับ และไม่สามารถที่จะเปิดดูเวลาดู keyword หรือดู option ต่างๆของ Google นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับตอนนี้ โอเค มันก็จะทำให้วิธีการก็คือการตัดเงินนะครับ จะใช้วิธีการตัดเงินก่อนตอนแรก เด้งกลับไปกลับมานะครับ ตัดเงินลงไปแล้ว แล้วทีนี้ไม่สามารถที่จะคืนได้นะครับผม เพราะว่าเราตัดไปแล้วเนี่ยบัญชีของเราถูกยกเลิกอยู่นะครับ มันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะจ่ายเงินคืนของตัว Google ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะมีบัญชีเงินในบัญชีเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่คืนไม่ได้อยู่ดีนะครับผมจะอ่าน policy ให้ฟังนะครับผม ก็เปิดใช้งานบัญชี Google Ads ที่ยกเลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเปิดบัญชี Google Ads อีกครั้ง เพียงทำตามขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ก็ขั้นตอนอธิบายคร่าวๆก็คือเปิดบัญชีเข้าบัญชี Google Ads นะครับ คลิกไอคอนเครื่องมือนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นรูปประแจนะครับ มุมขวาบน แล้วก็คลิกค่ากำหนดภายในการตั้งค่าสถานะบัญชีเพื่อขยายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเปิดบัญชี ของฉันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับ เปิดดูข้างในได้เลย โอเค ต่อมานะครับ เราเข้ามาส่วนของตัวหน้าบัญชีของเราแล้วนะครับ โอเค พอหน้าเข้าสู่บัญชีเราสังเกตตรงนี้ไหมฮะ มันจะขึ้นคำว่าบัญชีของคุณไม่อยู่ในสถานะการใช้งาน โฆษณาของคุณไม่พร้อมเนื่องจากบัญชีถูกยกเลิก ตรงนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับอันแรกที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ เพราะว่า มันจะไม่สามารถลงโฆษณาได้นะครับ เพราะมันถูกยกเลิกอยู่ ทีนี้เราจะเกิดการแก้ไขยังไงนะครับ โอเค ให้เราเข้ามาที่ตรงเครื่องมือนะครับ รูปประแจรูปนี้ ก็คือ option นะครับผมเลื่อนลงมานะครับ ตรงคำว่าค่ากำหนดนะครับผมกดเข้าไปเลย พอกดเสร็จปั๊บ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับผม ให้เราเลื่อนลงมาให้อยู่ตรงกลางนะครับ จะเขียนคำว่าสถานะบัญชี บัญชีนี้ถูกยกเลิกโฆษณาในบัญชีนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ ให้เราเข้าคลิกตรงนี้ครับผม ที่เมาส์นี้นะครับ ที่คำว่าเปิดใช้งานบัญชีของฉันอีกครั้งนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เปิดใช้งานไม่ได้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้น่าจะดีเลย์นะครับผม โอเค กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้หากคุณต้องการหยุดแสดงโฆษณาลองหยุดแคมเปญชั่วคราว ถ้าคุณถูกยกเลิกบัญชี ให้คุณรับเรียกใบเสร็จโอเค ตอนนี้บัญชีทำงานแล้วนะครับผม ตอนนี้เปิดแล้วนะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ตัว โฆษณาของเราทำงานไหมนะครับ เรามาลองดูว่าทำงานหรือเปล่า โอเค ตอนนี้บัญชีของเรานะครับ แจ้งเตือนมาว่าแคมเปญใกล้หมดแล้วนะครับ เนื่องจากที่ว่าเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้ดูนะครับ ว่ามันไม่ได้ทำงานนั่นเอง ทีนี้มาลองดูนะครับว่า ตอนนี้ขึ้นตัวเขียวแล้วนะครับผม ก็คือ มีสิทธิ์ในการทำงานแล้วนะครับ วันถึงวันที่ 27 โอเค การปรับราคาโอเคยังไม่มีนะครับ สถานะมีสิทธิ์นะครับ การค้นหา โอเค ขึ้นเขียวแล้วนะครับผม เปิดใช้งานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีความสงสัยยังไงก็พิมพ์เข้ามานะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเปิดบัญชี Google Ads ที่โดนยกเลิกไปได้แล้วนะครับผม เป็นบัญชีเดิมเลยนะครับ ก็ โอเค ถ้ามีอะไรสงสัยพิมพ์มาบอกกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะตอบคำถาม